ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้น มีวางขายอยู่ 2 ขนาด 1. 325 มิลลิกรัม และ 500 มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น 500 มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด 10 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ 4-6 ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน 50 กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง 1 เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า 50 กิโลกรัม ก็รับประทาน 2 เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน 2 เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน 5 วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก 5 นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
สาววัย 15 ปีขับกระบะออกจากซอยถูกรถจักรยานยนต์ชนกลางลำ รถพังยับคนขี่บาดเจ็บ สองพ่อลูกขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานยนต์คันหน้าบาดเจ็บ1ราย ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดบอกหลังเปิดร้านประชารัฐสุขใจใน2ปั๊มน้ำมันพบขายดีชี้น้ำปลาและทุเรียนทอดกรอบสินค้ายอดนิยม สาววัย 15 ปีขับกระบะออกจากซอยถูกรถจักรยานยนต์ชนกลางลำ รถพังยับคนขี่บาดเจ็บ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ปากทางเข้าหมู่บ้านกรุงไทย ถนนสายสุขุมวิทตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากกู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์และรถยนต์ชนกันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายนอนอยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บที่ไหล่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดส่วนรถจักรยานยนต์ MSX สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับความเสียหายขี่ต่อไปไม่ได้ส่วนรถยนต์คู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะวีโก้สีดำหมายเลขทะเบียนบจ171ตราดได้รับความเสียหายด้านข้างไปรอยถูกชนจนยุบผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถยนต์กระบะขับออกจากซอยหมู่บ้านกรุงไทยแต่ไม่ทันระวังรถจักรยานยนต์ที่วิ่งสวนมาจนทำให้ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว สองพ่อลูกขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานยนต์คันหน้าบาดเจ็บ1รายเมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 23 กรกฎาคม 2559 ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากกู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดตราดถนนสายเนินตะแมวตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนงองู-4198 ตราดของนายวิโรจน์เส้นขาวอายุ 54 ปีจอดอยู่หน้าร้านขายของได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายเป็นแผลส่วนคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกก43 ตราดของนายบุญมีถือสัตว์อายุ 46 ปีไม่ได้รับบาดเจ็บโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตราดนายวิโรจน์กล่าวว่าตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาจากโรงเรียนตราดตระการคุณและกำลังเลี้ยวขวาเข้าร้านค้าปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาชนท้ายจนบาดเจ็บด้านนายบุญมีกล่าวว่าตนเองพร้อมลูกสาวขี่รถจักรยานยนต์กลับจากตลาดมุ่งหน้าไปที่บ้านตำบลหนองคันทรงซึ่งเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเห็นแล้วว่ารถคู่กรณีกำลังเลี้ยวแต่เบรกไม่ทัน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดบอกหลังเปิดร้านประชารัฐสุขใจใน2ปั๊มน้ำมันพบขายดีชี้น้ำปลาและทุเรียนทอดกรอบสินค้ายอดนิยมหลังจากที่จังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดได้เปิดร้านค้า ร้านประชารัฐสุขใจขึ้นที่สถานีน้ำมันหน้าแขวงการทางตราดและที่สถานีน้ำมันปตท.บ้านแสนตุ้งมาเป็นเวลา1สัปดาห์แล้วนางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยว่าการเปิดร้านประชารัฐสุขใจที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ทั้งสองแห่งของจังหวัดตราดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่า ทั้งสองแห่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปซื้อสินค้าจำนวนมาก ซึ่งจากการตรวจสอบสินค้าที่มีการจำหน่ายมากที่สุดกลับเป็นน้ำปลาของจังหวัดตราดซึ่งมีกลิ่นสีและรสชาติดีเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีทุเรียนทอดกรอบที่สามารถขายได้เป็นกอบเป็นกำซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าสินค้าของจังหวัดตราดเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดกล่าวว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดได้หารือกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดจะได้มีการนำสินค้ามาเพิ่มเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวที่สนใจเพิ่มขึ้นทั้งนี้จะใช้เวลา 3 เดือนเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าสินค้าจะมีสินค้าใดที่ได้รับความนิยมกับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่จังหวัดตราดจากนั้นจะมีการปรับปรุงสินค้าที่นำมาจำหน่ายต่อไปโดยทั่วประเทศมี 148 แห่งเปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
แล้วตอนนี้เราก็มี แหล่งโอท็อปใหม่ของเรานะคะที่รวมบรรดาสินค้าสุดยอดของโอท็อปจังหวัดตราดไว้นะคะก็คือที่ร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อปของเราซึ่งมีอยู่2แห่งนะคะที่ ปั๊มโรยัลบูรพาบางกระแจะแล้วก็ที่ปั๊ม สว่างไสวปิโตรเลียมที่ตรงแสนตุ้งซึ่งปากทางที่จะเข้าสู่จังหวัดตราดเลยนะคะจากการที่ทางทท.สำนักงานตราดได้ ไปดูนะคะสถานการณ์ของการจำหน่ายสินค้าของร้านประชารัฐสุขใจช็อปของเราที่จังหวัดตราดทั้ง2แห่งนะคะก็ค่อนข้างเรียกว่าขายดีนะคะสินค้าที่ขายดีที่เราสอบถามจากทางร้านก็คือน้ำปลาตราดนะคะน้ำปลาตราดเนี่ยมีการ หาซื้อกันนะค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักนะคะแล้วรองลงมาก็คือทุเรียนกรอบนะคะที่เรียกว่ามาถึงนี้แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าจังหวัดตราดเรามีผลไม้ที่อร่อยอร่อยนะคะโดยเฉพาะทุเรียนที่ขึ้นชื่อก็จะขายดีมากนะคะ ซึ่งทั้ง2แห่งเนี่ยนะคะเราจะเปิดทุกวันเลยตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 5 โมงเย็นนะคะก็สามารถที่จะมาหาสินค้ายอดนิยมสินค้าโอท็อปจังหวัดตราดได้ทั่วทุกชุมชนของจังหวัดตราดจะมารวมอยู่ที่นี่นะคะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
อำเภอคลองใหญ่จัดกิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงร่างรัฐธรรมนูญ 7 สิงหาคมนี้ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 23 กรกฎาคม 2559 ณ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์ในอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนปั่นจักรยานเพื่อรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 มีนายสุชาติเดือรอปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดทำโครงการมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วยพันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนนักศึกษาเข้าร่วมปั่นจักรยานกว่า 300 คนโดยได้มีการจัดขบวนปั่นแยกเป็น 3 สายโดยใช้เส้นทางจากเขตเทศบาลตำบลคลองใหญ่ไปยังตำบลไม้ลูดตำบลหาดเล็กและในเขตเทศบาลตำบลคลองใหญ่ทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดวันออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 และแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดอกไม้ 65 ล้านบาทสะพังประจำจังหวัดขึ้นเพื่อดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติอำเภอคลองใหญ่จึงได้มองเห็นความสำคัญของการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญจึงได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานขึ้นเพื่อรณรงค์การออกเสียงประชามติในครั้งนี้ นอกจากจะมีข้อความประชาสัมพันธ์เชิญชวนติดที่เสื้อนักปั่นจักรยานทุกคนแล้วยังมี รถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงพร้อมป้ายประชาสัมพันธ์วิ่งไปทั่วทุกพื้นที่ของอำเภอคลองใหญ่อีกด้วยเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองโดยเฉพาะการร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญต่อไป
ขอเจริญพร สำหรับความหนักใจของคนที่มักจะชวนเพื่อนไปทานอาหาร แล้วตัวเองก็ต้องจ่ายตังเอง เราเป็นคนให้ทาน แต่เพื่อนก็มาทานให้ เราเป็นคนให้กิน แต่เพื่อนก็มารุมกินกันให้ มันก็หนักใจนะท่าน แต่ก็ขอให้นึกเถอะว่าเพราะมีคนมากินให้เราจึงได้มีโอกาสให้เขากิน เพราะมีคนมาทานให้เราจึงมีโอกาสได้ให้ทาน ถ้าวันนี้เราไม่มีชูชก ที่ไปรับกันหากับชาลีบริจาคมาจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็คงไม่มีโอกาสได้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะยังไม่ได้ทำปุตตทานคือการบริจาคลูก เพราะมีคนมารับไป จึงได้มีผู้ที่ให้ทาน มีตัวโกงอย่างดามดัสกรตัวโกงตลอดกาล จึงมีพระเอกตลอดกาลอย่างสมบัติเมธานี จาพนมได้เป็นโทนี่จาชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าหากไม่มีคนมาให้จาพนมกระโดดถีบกระโดดเตะ เขาก็คงจะไม่ได้เป็นพระเอก ฉะนั้นวันนี้การที่มีผู้ที่มารับของของเราไป การที่ให้ทาน และมีคนมาทานให้ถ้ามีศีลทั้งผู้ให้ผู้รับก็ชื่อว่ามีอานิสงส์แต่การให้ทานด้วยการเช่นให้เหล้าให้บุหรี่ไม่ถือว่าเป็นการให้ทานเพราะเป็นสิ่งเสพติดทำให้เกิดเป็นอบายมุขขึ้น ก็ขอให้คนที่ไปรับทานมีโอกาสช่วยเฉลี่ยกันออกกับเพื่อน เราทุกคนบริจาคร่วมกันให้ร่วมกันแล้วก็ไปทานร่วมกัน ก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้ที่ให้ทานแล้วก็เป็นผู้รับทานและถ้ายิ่งเป็นคนดีในกลุ่มนั้นก็ยิ่งมีอานิสงส์มากวันนี้คนที่ชอบไปทานให้โดยที่ไม่ชอบให้ทานสงสารเพื่อนเถอะเพื่อนก็แทบจะไม่มีทานอยู่แล้ว สงสารเพื่อนบ้าง เย็นนี้หรือเย็นไหนจะไปทานอะไรที่ไหนก็ขอให้นึกด้วยบุญกุศลเถิดมีคนมารับทานเราจึงมีโอกาสให้ทานบุญเกิดขึ้นได้ทุกที่เจริญพร